สวัสดีทุกคน วันนี้ผมก็จะมา หาอะไรสนุกๆทำกันก็คือ ผมจะทำเก้าอี้ ดัดแปลง ซึ่งจะ ใช้วัสดุจาก แถวๆนี้ โดยเราจะมีอุปกรณ์ก็คือ ผมจะมีมีด หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ มีเชือกไนล่อนขนาดเล็ก ไว้สำหรับ มัดตามจุดต่างๆของเก้าอี้ แล้วก็มี เลื่อยขนาดเล็กพกพา เดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่า อุปกรณ์แค่นี้ มันสามารถที่จะทำเก้าอี้ได้ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมก็จะมี ผ้าใบ ไม่ใช่ผ้าใบเป็นผ้าลินินที่สำหรับทำเก้าอี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอุปกรณ์แค่นี้ มันสามารถที่จะทำเก้าอี้ได้จริงไหมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมไม่ต้องหาไม้ที่ขนาด กำลังพอดีพอดี ก็คือน่าจะประมาณสัก2 นิ้ว น่าจะเหนียวอยู่พอสมควร เดี๋ยวเรา ค่อยๆลิด กิ่งมัน ผมจะใช้ลำมันนี้เนาะ ในการที่จะทำเก้าอี้ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มตัด ผมจะตัด ช่วงนี้แล้วกัน นี่คือ เลื่อยที่ผมพกติดตัวมา ฉบับมินิมอลเลยทีเดียว วิธีการใช้เราก็จะเอา ล้อมอย่างนี้ นี่ แล้วก็ตัด ตอนนี้ผมก็จะ ทำการเด็ดกิ่งเล็กๆของมันออก เพื่อเราจะได้ แท่ง ไม้ทั้งแท่งที่สวยงามนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไม้มาทั้งหมด4ท่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ค่อยๆ แนะนำ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอ เอาพวก กิ่งเล็กกิ่งน้อยออกไปก่อน อันนี้ เสียดายที่ ตอนเลื่อยเนี่ยผมไอ้นี่ไปหน่อยผมใจร้อน ผมถีบมันให้โค่นลงมาพอมันโค่นปุ๊บเนี่ย ไม้มันก็เลย แตกออกมาเป็นสองเป็นผ่าซีกอย่างนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย แต่ก็ได้อยู่นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ มัด เชือก หรือมัดเสา ที่จะทำเก้าอี้ นี่นะครับ ผมจะมัดรวม ไม้3ท่อนนี้เข้าด้วยกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดตัวนี้ออกก่อน เกะกะ ไม้สดมันค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึง โอเค มาทีนี้เดี๋ยวเราจะมา มัด3อันนี้เข้าด้วยกัน อันนี้ก็คือเชือกไนล่อนขนาดเล็ก จริงๆเราใช้ทิ้งๆคว้างๆก็ได้นะตัวเนี้ยเพราะว่า ม้วนหนึ่ง8 บาทเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็จะ มัดรวม ทั้ง3อันเข้าด้วยกันก่อน เราจะม้วน ตัวมันเองสัก5รอบ 4-5 รอบ โอเค เนี่ยมันก็จะ แน่น เพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมผมใช้เชือกเส้นเล็กขนาดนี้ เพราะว่า ผมกะว่าจะทิ้งไปเลยพอใช้เสร็จก็ทิ้งไปเลยคือเชือกเส้นเล็กเนี่ยมันถูกไงมันไม่ได้ จะได้ไม่ต้องเสียดายมาก แต่อันนี้ก็ไม่เคยลองเหมือนกัน อยากจะรู้เหมือนกันว่า มันจะอยู่ได้ไหม ทีนี้เราก็มาเริ่มเข้าตรงนี้ เราก็จะเข้าตามซี่ แต่ละซี่ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็ได้ขาตั้งกล้องมาอีกหนึ่งอัน นี่เป็น3ขาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เชือกเส้นเล็กเส้นนี้ มันสามารถที่จะรับน้ำหนักเราได้หรือเปล่า <laughs> ลองดู อ่ะ มา เฮ้ยได้อยู่ มันจะขาดไหมเนี่ย ผ้านี่ก็ยาวประมาณเมตรนิดนิด สูงก็ประมาณ เอว เป็น ผ้าถุงได้เลย ด้านบนของผ้าเนี่ยเราก็จะ มีรูเล็กๆร้อยเข้ามา เราก็จะร้อยเชือกเข้าไปในนี้อันนี้ทำมาแล้วเราก็เย็บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ย เราก็จะเอาตรงเนี้ย ด้านบน คล้องไว้ ของคนนะ ปึ๊บ อ่ะ เราก็จะได้มาแล้ว แล้วทีนี้ ข้างล่างจะทำยังไง เอาไม้เสียบเข้าไป นี่ พอถึงตรงเนี้ย เราจะเอาความสูงเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ เราต้องการ อ่ะสมมุติว่าเราอยากจะได้ประมาณนี้ วาย เอาใหม่ มา โอเค เราก็จะเอาขึ้นสูงประมาณนี้แล้วกัน ไหนดูสิ เฮ้ยได้อยู่เห็นไหม หรือเราจะ ผูกเชือกก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าตรงนี้มันต่ำไปเราก็อาจจะผูกเชือก มัดตรงนี้ แต่ถ้าขี้เกียจ ก็แค่นี้ก็ได้ เนี่ย เห็นปะ เราก็จะได้เก้าอี้ จริงๆแล้ว ถ้าซื้อเก้าอี้สนามไปเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าแต่ว่า ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมีกิจกรรม สำหรับการแคมปิ้งอะไรเงี้ยเอ้ยเราก็ลองทำเก้าอี้เล่นดูก็ได้ ไม่น่าเชื่อครับว่าอุปกรณ์แค่นี้แล้วก็มีด สามารถที่จะ ทำเป็นเก้าอี้ตัวนี้ได้เลย หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ได้ไอเดียอะไรไปทำ หากิจกรรมทำเวลาแคมปิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งไอเดียที่ มันก็ไม่ได้ยากมากเกินไปอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่เลื่อยเนี่ยถ้าสมมุติว่า ใคร มีเลื่อยดีๆหน่อยก็จะเร็วในการตัดไม้แต่นี้ผมแค่เป็นเลื่อยสาธิตเฉยๆ สำหรับพวกแบบ สายมินิมอลหรือว่าสายขี้เกียจพกของเยอะๆเราก็ พกของไปแค่นี้ก็ได้ ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปที่ไหนหรือว่าผมจะเอาอะไรมาเล่นสนุกๆอีก ไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ ลองมาทดสอบความแข็งแรง ของเชือกเส้นเล็กที่เราพันไป ว่ามันจะแข็งแรงแค่ไหน ลองดูซิ นะ ก็ได้อยู่นะ ดึงข้อได้เลยเนี่ย แจ๋ว แจ๋วอยู่ สรุปแล้ว เชือกเส้นเล็ก ใช้งานได้ดีป่ะ กลับบ้าน นี่ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ